คน publish มานะครับ เราเพียงใส่ keyword ที่เราสนใจนะครับอ่ะเมื่อกี้นี้คุณณัฐพงศ์สนใจเรื่องอะไรนะ reason mathematics reason ใช่ไหม
ใช่ครับ Math- Mathematics Reason ใช่ครับ
อ่าแปลการให้เหตุผลเชิงคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษหน่อย เดี๋ยวเผื่อผมกลัวพิมพ์ผิด
เอ่อการให้เหตุผลเชิงคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษเหรอครับก็เป็นอ่า mathematical อ่าแป๊บนึงครับเป็น mathematical
Reasoning
reasoning ใช่ครับ
อ่ะ เป๊ะเลย
ใช่ครับเป็น mathematical reasoning เลยครับ
ใช่อ่าโอเคครับ มาแล้วครับ
จริงๆถ้ามีคำหน้าเป็นอ่า com competition อ่า com competency
เป็นสี่ครับ
ใช่ครับ competency in mathematical reasoning ครับ
Comprehensive เหรอ
อ่า P E T E N C I E S ครับ competency ใช่ไหม
อ๋อ competency สมรรถนะ
ใช่ครับใช่ครับ competency สมรรถนะถูกครับ
อ๋อสมรรถนะเลยอ่าโอเคครับ เราก็จบตรงนี้ครับ แค่พิมพ์แค่นี้ล็อกอินเข้ามาครับ แล้วก็ build a graph ครับ ตัวนี้ใช้งานไม่ยากครับ ผมบอกแล้วว่านี้วันนี้เสร็จก่อนสี่โมงแน่นอนนะครับ แป๊บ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 เรียบร้อยนะครับ มาดูกันครับว่ามีงานไหนเขามี citation เยอะๆมีไหม ไม่มี สงสัยมันเฉพาะทางเกินไป เอ อันนี้สี่สอง lesson เอาถ้าผมตัดตัดคำว่า competency ออกไป เอาเหลือแค่ mathematics พอ เอาใหม่นะผม search ใหม่นะอ่ามาแล้วครับ โยงกันเป็นวงกลมเลย ทีนี้วงกลมใหญ่ๆมีมีอะไรมีประโยชน์ยังไงก็คือ น่าจะมีคนมา cite เยอะครับ อันนี้ cite ถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด cite framework ของการสร้างสรรค์ for creative imaginative reasoning เราก็กดเข้าไปดูครับ ก็จะแสดง paper หรือรายละเอียดของงานงานนี้ใช่ไหมฮะ เราก็เปิดเข้าไปดู Semantic Scholar ของเรื่องเรื่องนี้ครับ ก็เพราะว่ามีคนมายะมามาอะไรมาอ้างอิงได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด paper เราก็เข้าไปอ่านฉบับเต็ม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เรามหาลัยเราซื้อ paper นี้เราก็จะอ่านฉบับเต็มได้ เวลาเราไปอ้างอิงมันก็มีความน่าเชื่อถือสูงกว่า พูดง่ายเขาเอา เอ ไอ เนี่ยมาจับเรื่องของ citation ต่างๆ ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของการอ่าน paper เหล่านั้นนะครับ คุณณัฐพลก็จะมี reference ที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากสูงมากขึ้นนะครับ อาจจะเริ่มต้นจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราได้ keyword ในการอ่า review literature หรืออยากจะทำเนื้อหา แล้วก็อ้างอิงสิ่งที่น่าเชื่อถือได้ครับนะฮะอันนี้ก็คือ Research Framework for Creative and Imaginative Reasoning นะครับ ลอง back กลับไปดูซิ ในบางคนที่เพิ่งทำขึ้นมาเนี่ยมีคน cite น้อยไหม cite แค่สองคนเองครับ ก็จะเล็กๆ <laughs> ผมว่าการที่เราจะทำอย่างนั้นได้เนี่ย เราต้องตีพิมพ์ออกมาแล้วก็สร้างบารมี <laughs> เป็นนักทฤษฎีที่เก่งๆอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นหรอก เราก็อ้างเข้าไปนะ วัตถุประสงค์ของการพวกนี้เขาเป็นนักการศึกษาหรือแบบเป็นนักวิชาการแบบเทพๆอ่ะดูดิคนมา ผมเคย search นี่นะครับอาจารย์ Active Learning เนี่ย โอ้โห มีเป็นพันนะ ตัวแปรไหนที่มันแบบดังๆ โต้งๆอ่ะ ลอง search ดูนะ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง citation นะ อ่า เนี่ย ไม่แปลกใจเลยครับว่า เอ่อ บางอย่างเวลาเรา เราจะอ้างอิงคนคนนี้ใช่ไหม cite มาเนี่ย เราไปอ่านของคนนี้มาเนี่ย Freeman สองพันสิบสี่ เนี่ย paper เขาต้องดีขนาดไหน คนถึงอ้างอิงเยอะขนาดนี้นะครับ สักวันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ ถ้าเราเป็นเทพอะไรเงี้ยครับ คุณณัฐพงศ์ แต่ไม่เป็นไรเราก็ happy กับการทำงานของเรานะ เออ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนเขา คนเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกคนนะอันนี้ก็เป็นงานของเขา Active Learning ที่มีคนอ้างอิงเยอะมาก มันก็จะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือไง ในระดับนานาชาติ แต่บางคำอาจารย์ก็ไม่รู้นะ อันนี้ Active Learning Increase Student Performance in Science Engineering and Mathematics โอ้นี่ทำกันหลายคนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ นะ อันนี้ก็คือ Connected Paper นะครับ เป็นไงบ้าง ทำกันได้ไหม ทันไหมครับ Connected Paper ยังทันอยู่ไหมครับ ไม่ยากนะครับ ขอแค่เราเรารู้นะครับว่า keyword หรือ title ที่เราสนใจคืออะไร เราอาจจะเริ่มต้นการรีวิวจากตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็โหลดเป็น พี ดี เอฟ เก็บไว้ แล้วก็โยนเข้าไป แล้วก็ถามจากแชท อย่าลืมว่าสารตั้งต้นเราเป็นคนมาหามาเอง เราไม่ได้ให้ เอ ไอ เขียนเองทุกอย่างนะครับโอเคครับ มาถึงอีกเครื่องมือหนึ่ง แต่ว่าเครื่องมือนี้เนี่ยอาจจะเปิดให้ดู แต่ว่ามันจะมีฐานข้อมูล